สวัสดีครับ วันที่ 18 ตุลาคม 2565 ผมก็สิพามาเบิ่งน้ำท่วมบ้านบึงใคร่นุน สำหรับน้ำท่วมปีนี้ จะเห็นหน่วยงานราชการมีการเฮ็ดคันกั้นน้ำ เพื่อให้น้ำท่วมนี่ท่วมเฉพาะที่ แล้วก็ไหลเลียบไปตามแม่น้ำซี บางชุมชนนี่พื้นที่ต่ำก็สิทำให้ท่วมทั้งชุมชนเลยครับ ดังเช่นบ้านบึงใคร่นุนนี่แหละ ผมก็ได้เดินทางตามถนนเลียบคลองมาเนาะครับ สิมาทางบ้านนี่แหละครับผม ท้ายหมู่บ้านครับผม ก็สิเห็นว่าเอารถขึ้นมาจอดไว้อยู่ทางถนนครับ ผมพาย่างเข้าไปทางในเบิ่งก่อนครับผม ทางในหมู่บ้าน ก็สิถ่ายให้เห็นปริมาณน้ำ แล้วก็จะได้สังเกตเห็นครับผม นี่ก็สิเป็นคือศูนย์พัฒนาเด็กบึงเนียมครับผม น้ำก็ได้เข้าท่วมไปครึ่งอาคารพู้นนะครับ แล้วผมก็สิพาย่างไปเข้าไปในซอยครับผม ก็สิเป็นซอยเส้น กศน. ตำบลบึงเนียมนี่แหละครับ ก็ต้องลุยไปครับ น้ำอยู่ประมาณ 50-60 เซนได้อยู่นะครับ ก็เลยหัวเข่าผมมาครับ ผมก็สิย่างลุย นี่ครับ กศน. ตำบลบึงเนียมนี่ก็น้ำก็ไหลเข้าไปในตัวอาคารเลยครับผม ก็สูงพอสมควรครับ พ่อแม่พี่น้องนี่ก็ต้อง เวลาสิไปเฮ็ดงานก็ต้องลุยน้ำ เด็กน้อยก็ได้มาเล่นน้ำกันครับผม ยายก็พาหลานเอากะละมังครับผม พากันมาเล่นน้ำก็ม่วนสำหรับเด็กน้อยครับ แต่ผู้ใหญ่สิไปเฮ็ดงานนี่ก็ลุยน้ำไปสู่เช้า แฮ่งแต่อากาศหนาวนี่คือสิลำบากอยู่ครับ นะครับ บางบ้านก็สิมีเฮือ เดี๋ยวผมพาย่างไปเรื่อยๆ นี่ ก็บางบ้านเขาเจ้าคืออาจจะท่วมมาดูต่อดูเนาะ ก็ได้ถมที่แล้วก็ยกพื้นบ้านให้สูงขึ้น ก็ถือว่าโอเคครับผม แต่ถนนนี่ก็ถือว่าต่ำ ก็เป็นที่ระบายน้ำไปนะ นี่ครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ ก็บางบ้านก็สิได้เอากระสอบทรายครับผมมากั้น บ่ให้น้ำเข้าไปในตัวบ้าน นี่ ก็น้ำนี่ทั่วถึงครับ เป็นบริเวณกว้างครับผม ก็ถือว่าอยู่ยาก อยู่ลำบาก ทั้งรถก็ออกมาบ่ได้พู้นแหละ มีถนนแต่รถบ่สามารถแล่นได้ แล้วก็เส้นนี้ก็สิเส้นลงไปทางนาพู้นล่ะ ทางคลองน้ำ ก็ว่าน้ำเลิกครับ ตัวนี้ถ้าไปก็ต้องใช้เฮือ ผมไปบ่ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็ชาวบ้านก็สิเอาไก่ครับผมมาเลี้ยงไว้อยู่ข้างบ้านครับ เฮ็ดคอก และทางพู้นก็สิเป็นวัดท่าเลียบครับ นี่พ่อแม่พี่น้องลำบากปานใดครับ เป็นตาหลิตนเขาเจ้าอยู่ ก็สิลุยน้ำพาไปเรื่อยๆ ผมซูมไปให้เบิ่ง ไทบ้านกำลังย่างลุยไปทางหน้าผมนี่ น้ำเกือบเคียงเอวลาวพู้นแหละ บางท่านก็ได้ใช้กระสอบทรายเนาะ กั้นบ่ให้น้ำเข้าบ้านครับผม แต่ว่าก็ต้องใช้ไดโว่สูบน้ำออกจากบริเวณบ้านเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าน้ำมันก็มีการซึมเข้าไปแน่ ผมก็ย่าง โอ้ น้ำเลิกอีหลีครับผม ก็ขึ้นมาสูงครับ ผมก็สิย่างต่อ ลองสิต่อไปเบิ่งก่อน ว่าน้ำเลิกครับ ผมเห็นคนที่ย่างอยู่หน้าผมนี่ก็ โอ้ เคียงเอวเหรอ สิไปดีบ่น้อนี่ <laughs> ผมก็อยากสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งพู้นละ บริเวณที่เขาย่าง ท่วมเลิกอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ว่าชาวบ้านบึงไข่นุ่นนี่ เขาเป็นผู้เสียสละอีหลีเด้ครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งของคลองนี่สิเป็นพืชผลทางการเกษตรเนาะ ก็สิเป็นพวกข้าว ชาวบ้านก็ยอมให้น้ำท่วมบ้านเจ้าของครับ บ่ให้ไปท่วมพืชผลทางการเกษตร เพราะว่าถ้านานี่ถ้าได้ท่วมไปแล้วนี่ก็ขาดทุนย่อยยับครับ บ่สามารถสิได้เงินคืน แม้นสิได้เงินเยียวยาจากรัฐบาลก็ซ่าง ชาวบ้านยอมที่สิอยู่แบบนี้ บ่อยากให้น้ำไหลหาดไปท่วมนาเจ้าของครับ นี่ ด้วยความเสียสละครับ เฮาต้องยอมท่วม แล้วก็ให้มันเสียหม่องหนึ่ง แล้วก็ได้อีกส่วนหนึ่งครับผม เพราะว่าปีนี้ปุ๋ยก็แพง การเฮ็ดนานี่ก็ลงทุนสูง ถ้าเกิดให้มวลน้ำหมู่นี้น่ะ ไหลผ่านไปท่วมนาเขาเจ้าแล้วนี่ ก็สิบ่ได้อิหยังเลยครับ และนี่ก็น้ำก็ได้ไหลเข้าไปในบ้านของเขาเจ้า ป๊าด โอ้ เป็นตาลิโตนคักครับ แล้วก็เห็นใจ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะ สู้ๆ เด้อครับผมเนี่ย